ในประรำพิธีก็จะมีสำหรับที่สักการะบูชานะคะเนี่ย ค่ะ ก็จะมีรูปพุทธเจ้า ใครที่มาถึงก็จะมาไหว้ตรงนี้นะคะ ไหว้ก่อน ส่วนบริเวณนี้ก็คือ จัดสถานที่ไว้ให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะ ได้เข้ามานั่งนะคะ ก็จะรอขบวนแห่มา แล้วก็จะแห่ต่อไปที่ บุโรพุทโธนะคะ แต่แม่ตะวันคงไม่ร่วมเดินทางไป ด้วย เพราะว่าเดินไม่ไหว ไกลพอสมควรนะคะ อาจจะสังเกตมีผลหมากรากไม้นะคะ
Jadi sekarang coba di luar pagar, anggap kamu sudah bawa dan susun seperti ini untuk masuk.
เป็น พุทธ คิดว่า เป็น พุทธนะ คะ นะคะดูนะ
Ya, kalau kamu maunya satu baris,